ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเขาไปบ้านโคอี
โดนบัมอยู่ป่ะพี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่โดนนะไม่โดน
แหกแดงนี่มันปะ
ใช่ใช่พวกมัน พยายาม
มันเยอะมากเลยเหรอพวกมันอ่ะ
มันเอา นครบาลมันตลบหลังไง
เอาเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้มันจับ <coughs> จับมือกัน 100% เลยปะ
เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โคอีกก็เล่นในบ้าน ไม่ได้นอก
ลุงแต่เราใกล้มากเลยนะลุง
นี่ไปบอกหน้าบ้านแล้วมา
อะไรพี่
หน้าบ้าน
ไอเนี้ย
ในบ้าน
ที่ลุงจะไปเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่อยู่บ้านโคอีไงพี่อันนี้บ้านโคอี
โอเคโอเค
ขับอยู่บน
บ้านโคอีกักศพกักศพ
อ๋อมันกักโอเค
กักศพนะ ตำรวจมาอยู่ที่ตำรวจใช้รถฉีดน้ำป่ะตะกี้เนี่ยใช่ป่ะใช่ใช่พี่รถฉีดน้ำได้อยู่
เคสอยู่ในบ้านมันเลยครับพี่
เราต้องช่วยตำรวจมาเร็วตำรวจรถฉีดน้ำมา
ช่วยดูหน่อยครับว่าเคสอยู่นอกบ้านกี่เคสครับคุณวิง
เคสเดียวพี่ตีครับ13
นครบาลอยู่นี่ด้วยนะนครบาลอยู่นี่ด้วยนะอยู่โคอีด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ครับอยู่ลุงโอ้ก็อยู่
เตรียมตัวช่วยเพื่อนตอนมันออกมา
บ๊อบบัมให้พี่ทีบ๊อบบัมให้พี่ทีขอบคุณ
การอยู่ครับพี่ไม่ต้องห่วง
โทษครับโทษครับโทษครับ
คือมันหลายรอบแล้วไอ้พวกเนี้ยน่ะ
ไอ้บ๊อบบัมให้หน่อยบัมให้รถพังให้หมดเลย
ครับพี่เขียน 65อยู่
กลับแบบไม่มีดีเลย
ตำรวจต้องเอารถฉีดน้ำมายิงนะครับ ตรงนั้นเป็นศพต่อนะตำรวจอ่ะ
ใช่ใช่ไม่อยากให้ตำรวจเป็นศพนะครับ
ตำรวจต้องสู้แล้วเอาจริงอ่ะ
มาเรามารวมกันเรามารวมกันเรามารวมกัน
ในบ้าน
ตอนนี้มีอยู่4 คนลงเพื่อนเราอ่ะเอ้ยมีอยู่4 คัน
อยู่ข้างหน้านี่ไงเอาไม่ใช่ไอ้เหี้ยอันนี้
ไม่ใช่มันหมดแล้วลง ซากรถไหมก็ซากรถใจเย็น จัดเนียนก็ได้ จัดเนียนไว้ว่าเหมือนเป็นซากรถอ่ะ
อ๋อเยอะนะ
พี่เต๋พี่ ได้ยินผมไหมเนี่ย
ว่ากูเนียนอยู่อีก
ออกแก๊งมามันปลด delay แล้วผมกลับเข้าแก๊งแบบไม่มี delay ได้ป่ะพี่
65ยิง
ไม่ได้
ปลดไหม โอเคพี่
จริงๆกูเอาสามารถเอามึงมาเล่นด้วยนะบอล เพราะกูไม่ได้มี delay กับพวกนี้
มาไหมบอล
ออกไปแก้แค้นได้ไหมลง อยากไปแก้แค้นอ่ะ
ไม่ได้กูไม่ได้เล่นกับพวกนั้น
ไม่เล่นหรอกลุง
ตำรวจเขาจะไหวไหมเนี่ย
ในบ้านลืมอ่ะในบ้านลืมอ่ะ
มันกักในบ้านหมดเลย
เยอะจริงไอ้เหี้ยเยอะเยอะจัด
ไม่เพื่อเราสู้ได้ลุง
รถหมดอ่ะ
เพื่อเราสู้ได้ถามไอ้บอลได้เลยเพื่อเราสู้ได้แต่แค่นครบาลมันเข้าหลังหมดเลย มันมาข้างหลังอีกเป็น
ข้างหลังก็เป็นสองแก๊งประกบกับลุงก็เลย
แล้วมันได้ชุบเลยไงจริงๆมันตายอย่างเยอะเลย
ไม่ถ้าเรามาครบ40เจอพวกมันเยอะน่าจะไหวอยู่นะ ไม่แน่หรอก
ใช่ใช่ ปล่อยเซตนี้เออไม่ได้นะเนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้บ๊อบพี่มันสุดยอดจริง
ต้องพึ่งตำรวจ
ๆรอครับสู้ๆครับ
รอเดี๋ยวพวกผมรอชุบนะ ไอ้แล้ว เดี๋ยวพวกกูรอชุบพวกมึงนะ
ไม่ใช่พี่อาแรปครับ
เออนั่นแหละใครไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะรอชุบให้
แรปนี่แรป
ตำรวจทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวรอชุบนะเดี๋ยวชุบรอชุบนะไอ้แรป
ชุบตำรวจให้เดี๋ยวชุบตำรวจให้
แรปกับภรรยาของเขาเดี๋ยวรอชุบ
เย้
ใช่เหรอ
ทรงผมทรงใหม่และเมียมึงคนใหม่อ่ะเย้ เฮีย เล่นแม่กูอายุ18กันแล้วอันนี้เพื่อนแล้ว
ไอ้เหี้ยบอมแม่งชนร้อยไอ้นี่รถโลหัวทิ่มเลยสัตว์ดูดิ ดูดิ
มันรั่ว
ดูดิทิ่มอีกแล้ว
รถโคตรแรง
แข็ง
ไอ้บอมรถมันโก้งแล้วกันนะ
เดี๋ยวกูไปยิงไอ้นั่นให้ล้มก่อนเผื่อจะได้เล่นง่ายพี่ว่ามีปืนปะช่วยยิงหน่อย
ปืนเหรอ
ชนหน้ารถให้หน่อยชนหน้ารถให้ถอยเข้าไปอีก จันทร์อังคารออกก่อนครับขอ แป๊บนึง
ยิงลงแล้วครับ
จันทร์อังคารครับออกให้หน่อยออกให้หน่อยออกให้หน่อย
ยิงตกแล้วครับ
ครับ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 
ยิงมันได้เลยเหรอลุงยิงมัน
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ หามุมยิงเลย ตอนนี้มันโดนขังอยู่ในบ้านแล้วเดี๋ยวตำรวจเล่นในบ้าน กระจายเอาให้คนข้างนอกมาโดนก่อน
ลุง
กูพิง
เพื่อน
กูพิงว่า
ไอ้ตำรวจบุกแล้วค่ะ
ไปพี่กูพิงไปดูนครบาลได้ปะ กูแค่อยากรู้ว่านครบาลเหลือกี่คนอ่ะเพราะนครบาลอยู่ชั้นบนของ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนครบาลอยู่ด้านหลัง นครบาลอยู่หลังบ้านตำรวจนครบาลอยู่หลังบ้านครับนครบาลอยู่หลังบ้านต้องไล่มันออกก่อน
โอก็มองว่า
มันจะต้องหลบหลังตำรวจ
นครบาลน่าจะมีไม่เยอะอ่ะถ้ามีไม่เยอะเดี๋ยวผมจะได้ไปช่วยกูบิง
ใช้ได้ใช้ได้แบบนี้ใช้ได้เลยแบบใช้ได้เลยพวกหน้าเหี้ยนี่
เอาเลยอะแท็กทีม
ไปด้วยนครบาลอ่ะพี่ตีจะไปป่ะ
มึงเล่นได้นะมึงเอานครบาลได้นะตรงเนี้ยมึงเอานครบาลได้นะ ลงมาดิลงมาดิ
หลังบ้านโดนหลังบ้านโดนหลังบ้านโดน
ยังไม่ไปให้กู
นั่งสองคน
ไปดูก่อนกูไปดูคนเดียว
หลังบ้านโดน
ช่วยตรงนี้
ไอ้เหี้ยนครบาลนะครับ
นครบาลหลังบ้านเลย
ตบหัวแตกนะครับเหี้ยนี่จะมาเจอกงเจอกูนะครับ ด่าสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะครับผม
หลังคาบวกแล้วนะแต่แล้วหลังคาบวกแล้ว
ช่วยยิงช่วยตำรวจยิง ลงเยอะลงเยอะพี่ยิง กินยากันหมดเลย
มันกินยาวอ่ะ
เฮ้ย JK มาช่วยตำรวจดิหลังบ้านหลังบ้านโดนเยอะหลังบ้านเยอะหลังบ้านเยอะมาเล่นได้
กำลังไปกำลัง ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
รีบออกรีบออกรีบ
เข้าบ้านไปด้วย
โอ้ยตำรวจอยู่รถอยู่รถอยู่ทำไม่ได้รถอยู่เอ้ยมันอีโมได้
เอาดิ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 พี่เปาลงพี่เปาลง
บ้านลุง
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน
หลังบ้านหลังบ้านมาเลยลงลงพี่
ได้เลยใช่ป่ะ
ไปเดี๋ยวกูต้องชุบตำรวจกูต้องชุบตำรวจมึงยิงกูหน่อยแล้วมึงยิงกูหน่อย
ทางคาน
ยิงหน่อยแล้วแล้วยิงหน่อยแล้วแล้วแล้วยิงกูหน่อย
ตาย
สวยเฮียกูชุบตำรวจอยู่ตำรวจโดนฮอตำรวจเกิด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 
เฮ้ยเนี่ยตำรวจไม่เห็นเหรอวะ
ไม่เห็นตัววะพี่
ใครไม่เห็นตัวกลับขึ้นมาเลยลงไปก็โดนแทงฟรีขึ้นมา
หมอชุบด้วยช่วยตำรวจช่วยตำรวจช่วยชุบตำรวจ JK แต่ JK ช่วยชุบตำรวจโคไม่ตำรวจโคไม่ตำรวจโคไม่ตำรวจ
เฮ้ยมึงบอกให้ตำรวจจับดิคนที่อยู่ใน
ตายบ้างไม่ตายบ้าง
ตำรวจชนคนครับคนครับ
ไอ้ตำรวจเขาแทงในบ้านผมมาเห็นปะล่ะ
ข้างหลังก็ใช้ปืนอยู่
ตาย
ฮัลโหลลงไปอุ้มน้องมันหน่อย
ห่อหน่อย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 ใครมีห่ออ่ะ
ติดรถน้ำไอ้เหี้ย
ผิดว่ะ ตัวห่อหน่อยห่อหน่อยตรงนี้ห่อหน่อยตรงนี้
ตาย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 
เองตาย
ตายตายตายห่อหน่อยห่อหน่อยห่อหน่อยห่อ
เฮ้ยเจเค
ห่อนี่หน่อยห่อนี่ห่อ JK หน่อยห่อ
ห่อ JK หน่อยห่อ JK หน่อย
ทำไมรถมาอยู่ในบ้านน่ะ
เขาไม่ได้เขาไม่ได้
เออแล้วครับเปิดบ้านแล้ว
ใครมีห่อใครมีห่อ
อุ้มน้องมันลงหน่อยอุ้มน้องมันลงหน่อยหมอ
ห่อเลยห่อดิ
ห่อหน่อยห่อหน่อยห่อ JK หน่อย
ไปเลยไปไหมไปไหม
ไอ้ท็อปมึงยิงตำรวจ
เนี่ยตำรวจมันไม่ยิงเหรอวะตำรวจไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยปืนเนี่ยถ้าปืนยิงรถน้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูอุ้มไปเร็ว
ยิงรถน้ำที่ปืน
ไปก็ได้ขับรถหน่อย
ปืนยิงรถน้ำที่สัตว์ตรงเนี้ยยิงได้หมดเลยเนี่ย
ขึ้นมา
เอาห่อมาห่อหน่อย
มันยิงไม่
เอาห่อมาห่อหน่อยเร็ว ชุบเขาชุบเขาชุบ
เฮ้ยลงนักเรียนเราจะอุ้มเพื่อนลงจากรถหน่อย
ข้างล่างข้างล่างแบ่งขึ้นมาช่วยชั้นสามหน่อยแบ่งขึ้นมาช่วยชั้นสามหน่อย
บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
แบ่งขึ้นมาช่วยชั้นสามหน่อย
ลงไปได้ลงเลยครับ
ทางมีสาม
ตำรวจตำรวจ
คือโดนแดก
ไอ้ห่อตรงนี้ขอถุงหน่อยขอถุงหน่อยขอถุงหน่อยขอถุง
ด้วย
เด้งเด้งอะไรเนี่ยนี้เด้งหน่อยหัวลิงอ่ะ
ไอ้เฮ้ยตำรวจเอาศพไปตำรวจเอาศพไปชั้นสองชั้นสองตำรวจเอาศพไป
รถมาได้ไงวะ
ขึ้นไปชั้นสามขึ้นไปชั้นสาม
ไอ้หนูตายไหมนะมึงอ่ะ
หายแล้วกูตก
เฮ้ยใครมีห่อศพบ้างห่อศพให้กูหน่อย
ช่วยได้บ้านช่วยได้บ้าน ออกมาหน้าบ้านหน่อยออกมาหน้าบ้านหน่อย
เอาห่อศพ96
ใครยิงฮัลโหล
ตำรวจไว้ห้องไหนตำรวจไว้ห้องไหน
ห้องสองห้องสองเอาไปห้องสอง
เฮ้ย
ตำรวจไว้ห้องสอง JK ไว้ห้องใหญ่
นครบาล
ตำรวจใช่ปะ
ใครเปิดกุญแจ
นครบาลเข้าบ้าน
สวยชุบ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 
ห้องใหญ่ค่ะตำรวจห้องกลาง
สวย
มีที่ปลดล็อก
สวยค่าได้เยอะจัดเฮีย
ผู้หญิงตายไหมผู้หญิงนครบาลตายที่มัน
รอครับรอเล่นหน้าหลังหน้าหลัง
สวยค่าเอง
ห่อหมอนี่ดิฝากห่อหมอด้วยครับ
ที่ค่าอย่างเยอะตำรวจต้องเคลียร์เนี่ยนอกบ้านเคลียร์ได้นะเว้ยตำรวจอ่ะถ้าปืนยิงคือตายห่าหมดแล้วเนี่ยฉีดน้ำแต่ตำรวจมันยิงโง่จังไอ้สัตว์ปืนฉีดน้ำเนี่ยไอ้เหี้ยมึงยิงโง่เกินตำรวจไอ้เหี้ยหน้าบ้านแม่งอย่างเยอะไอ้สัตว์
เป็นป้าเป็นป้าทำเป็นป้าเป็นใช่ไหม
หมอครับหมอ
เอาห่อไปห่อ
หมอครับหมอ
คิดว่ากูเป็นตำรวจชัวร์
ข้างหน้าบ้านที่ประตูรั้วเลยประตูรั้วประตูรั้ว
หมอไม่ครับหมอไม่หมอห้องขวาตำรวจกลาง
ตรงรั้วเพื่อนเราตายเยอะนะ
หมดลายห้องนอนห้องน้ำไอ้เหี้ยสเต็ปนครบาลไอ้เหี้ยดูตำรวจบ้างดิตำรวจให้ดูปะมี The Police ไหมเฮ้ยเหลือพี่เปา <laughs> ผมว่าไอ้บ๊อบเอาตัวรอดเก่งไม่ตาย ผมว่าไอ้เซิร์กไม่เป็นไร
คะ
โอ้นครบาลมันเล่นแบบนี้อยู่แล้วเฮียนครบาลคุยแล้วน้ำมัน collab กันนะเฮียรวมศูนย์รวม
เอาเป็นว่าผมว่าโดนหมด
ห้องกลางพี่โอ้โห
ได้ครับ
เน้นยัด
ได้ครับย่า
มันเป็นหน้าที่นะ
ธรรมดาเล่นแบบนี้อยู่แล้วครับทำใจนครบาลกับโคอิมันเล่นกักตำรวจอยู่แล้วครับมันเล่นแบบว่าตีอุ้มบ้านอยู่แล้วครับเพราะว่าคนมันเยอะไงธรรมดาธรรมดาเดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวรอให้มันโดนจริงๆหายนิดนึงเดี๋ยวมันก็งอมกันแล้วพวกเนี้ย <coughs> ต้องทำให้มันแตกลังกันก่อนตอนนี้มันแค่รวมกันได้ครับเราพลาดโดยที่เราไปโดนกันไปบุกกัน